ปรากฏการณ์เอลนีโญในประเทศไทย ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ ประเทศไทยจะมีสภาพอากาศโดยรวมร้อนขึ้น มีปริมาณฝนน้อยกว่าปกติ และเกิดความแห้งแล้งเป็นวงกว้าง สภาพอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้นจะต้องเฝ้าระวัง อากาศร้อนขึ้น ฝนตกน้อยกว่าปกติ มีความแห้งแล้ง แล้งนี้มีทางรอด วิธีรับมือวิกฤตภัยแล้ง ใช้น้ำอย่างประหยัด คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ระหว่างล้างหน้า แปรงฟัน หรือตอนล้างจาน รดน้ำต้นไม้ช่วงเช้าและช่วงเย็นตอนไม่มีแดด เพื่อลดอัตราการระเหยของน้ำเมื่อโดนแสงแดด นำน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ เช่น น้ำซักผ้า น้ำล้างผักผลไม้ น้ำล้างจาน ให้นำกลับมารดน้ำต้นไม้ กักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ยามขาดแคลน วางแผนการใช้น้ำ และกักเก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้ ตรวจสอบรอยรั่วตามท่อต่างๆภายในบ้าน หมั่นตรวจเช็ค และตรวจสอบรอยรั่วของท่อน้ำรอบๆบ้านอยู่เสมอ ประหยัดน้ำวันละนิดช่วยกันป้องกันภัยแล้ง